สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อโจ หนุ่มใหญ่แฟนพันธุ์แท้หนัง Star Wars ที่กำลังจะแต่งงานกับแฟนสาวซูซาน แต่แล้วณคืนวันงานเลี้ยงสละโสด พอหนุ่มโจก็ไปเจอกับเอเลี่ยนสาวสวย ที่หลงทางมายังโลก โจจะช่วยเธอกลับไปได้หรือไม่ และเรื่องราวระหว่างนั้นจะเป็นยังไง ไปติดตามกันได้ในสปอยหนังเรื่อง My Alien Girlfriend ขอโทษครับแฟนผมเป็นเอเลี่ยน ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว ไปชมกันเลย โจและเมิร์ฟสองเพื่อนซี้ผู้คลั่งไคล้หนังไซไฟและเป็นแฟนตัวยงของหนังจักรวาลอวกาศอย่าง Star Wars พวกเขาประสบความสำเร็จอย่างมากจากการจัดรายการผ่าน YouTube หลังจากจัดรายการเสร็จ สเตซี่สาวโปรดิวเซอร์ประจำรายการ ก็มาถามโจเกี่ยวกับแผนงานวันเลี้ยงสละโสดคืนนี้ ว่าเขาเตรียมไปเมาหัวทิ่มที่ไหน แต่พ่อหนุ่มสายเนิร์ดอย่างโจ ก็ตอบกลับไปว่าผมคงไม่ได้ไปหรอกเมียห้ามไว้ กลัวเมียแบบนี้เจริญแน่ไอ้บักโจ หลังจากที่โจกลับไปแล้ว เมิร์ฟก็ได้ทำหน้าเศร้าๆ แล้วก็บอกกับสเตซี่ว่าเขาจะเป็นคนบอกสิ่งนั้นกับโจเอง ดูเหมือนว่ามีความลับบางอย่างที่โจยังไม่รู้ โจกลับมาถึงบ้านก็คว้าดาบเลเซอร์วิ่งเล่นในบ้าน นี่มึงกี่ขวบแล้วเนี่ย เขาก็ไปแหย่ซูซานแฟนของเขาที่กำลังแต่งหน้าอยู่ ซูซานกำลังจะออกไปงานเลี้ยงสละโสดกับเพื่อนสาวของเธอในคืนนี้ จากนั้นเมื่อซูซานแต่งตัวเสร็จ เธอก็มาคุยกับโจว่า คุณรู้ไหมเมื่อเราแต่งงานกันแล้ว คุณคงจะต้องขายของเล่นพวกนี้ออกไปซะบ้าง ดูเหมือนว่าซูซานจะไม่ค่อยชอบที่หนุ่มโจนั้นเป็นพวกคลั่งไคล้ Star Wars จากนั้นหนุ่มโจก็บอกกับซูซานว่า คุณแฟนครับเมื่อกี้น้องชายคุณโทรมา บอกว่าจะขอรับผมออกไปดื่มเบียร์สัก2-3ขวด ไม่ทราบว่าคุณจะอนุมัติไหมครับ ซูซานก็ตอบปฏิเสธทันที บอกว่าน้องชายของเธอนั้นเป็นพวกชอบเที่ยวเล้า มันถึงได้โสดอยู่อย่างนี้ไง เมื่อแฟนไม่อนุมัติโจก็ได้แต่ทำหน้าเศร้า ยืนมองดูซูซานออกไปเที่ยวกับเพื่อนเธอ คืนนั้นเองก็เกิดฝนตกฟ้าร้องอย่างหนัก โจอยู่บ้านเหงาๆก็เอาของเล่นของเขาออกมาเล่นอยู่คนเดียว ตอนนั้นเองเขาก็เดินออกไปที่สวนหลังบ้าน แล้วก็ได้เจอกับร่องรอยอะไรบางอย่าง จากนั้นก็มีเสียงดังขึ้นที่ห้องเก็บของ โจค่อยๆเดินเข้าไปดูอย่างช้าๆ ก็ปรากฏว่ามีมือของเอเลี่ยนตัวหนึ่งยื่นออกมาจับที่ประตู โจเลยพยายามสื่อสารด้วยภาษาต่างดาวที่เขาเรียนมาจากในหนัง แต่ก็ดูเหมือนจะไม่เป็นผลสำเร็จ โจวิ่งเข้ามาในบ้านมาหาของกินไปล่อไอตัวประหลาด ตอนนั้นเองเจ้าสัตว์ประหลาดก็ดูเหมือนจะเข้ามาในบ้านแล้ว และแล้วโทรศัพท์ของโจก็ดังขึ้น น้องชายของซูซานนั้นโทรมา บอกว่าจะมารับเขาออกไปเที่ยว และตอนนี้มันมาถึงหน้าบ้านแล้ว โจเปิดประตูออกไปก็พบน้องชายของซูซาน พอหนุ่มคนนั้นก็ได้ชวนโจออกไปดื่มเบียร์ที่บาร์เปลื้องผ้า โจก็บอกผมไปไม่ได้ผมกลัวเมีย ไอ้หนุ่มคนนั้นพยายามตื้อโจสุดชีวิต แต่ดูเหมือนว่าโจก็ยังจะใจแข็ง โจปิดประตูกลับเข้ามาในบ้านแล้วก็เดินไปที่ห้องของเขา พอเขาเปิดเข้าไปในห้องเขาก็ต้องตกใจเป็นอย่างมาก เอเลี่ยนตัวนั้นที่เขาเห็น มันได้ก๊อปปี้รูปร่างของดาราสาวสุดฮอตจากโปสเตอร์หนังแผ่นใหญ่ที่โจปิดไว้ที่ฝาผนัง ดาราสาวสุดสวยอย่างแบร์โอคอนเนอร์ นักแสดงนำหญิงจากหนังไซไฟเรื่อง The Last Planet โจพยายามรวบรวมสติสื่อสารกับเจ้าเอเลี่ยนตัวนั้น แต่ก็ดูเหมือนเธอจะไม่เข้าใจภาษามนุษย์ แต่สิ่งที่โจพอจะทำได้ก็คือจับเธอไปอาบน้ำเพราะว่าตอนนี้ตัวของเธอนั้นเต็มไปด้วยเมือกสีเขียว อาบน้ำเสร็จแม่สาวเอเลี่ยนก็เดินล่อนจ้อนออกมาจากห้องน้ำพอหนุ่มโจเห็นก็กลืนน้ำลายสองทีแล้วก็เอาผ้ากันเปื้อนไปใส่ให้ หลังจากนั้นแม่สาวเอเลี่ยนก็เดินตรงออกไปนอกบ้าน มองขึ้นไปบนท้องฟ้าด้วยสายตาอันเศร้าสร้อย แล้วเธอก็พูดขึ้นว่า บ้าน พอหนุ่มโจบอกว่าใช่บ้านของคุณอยู่สูงออกไปจากท้องฟ้าลึกเข้าไปในอวกาศอันแสนไกลโพ้นโจก็พยายามจะสื่อสารกับเธอให้มากขึ้นเขาก็บอกว่าเขาชื่อโจเธอมีชื่อไหมชื่อเธอชื่ออะไรเอเลี่ยนตัวนั้นก็ตอบกลับมาว่า หนุ่มโจบอกช้าก่อนมึงเอาเป็นว่าผมจะเรียกคุณว่าแบร์เอเลี่ยนสาวตัวนั้นก็ทำหน้าเข้าใจหลังจากนั้นพ่อหนุ่มโจก็พาเธอมาที่ตู้เสื้อผ้าของแฟนเขาแล้วก็บอกว่าของพวกนี้เราเรียกว่าเสื้อผ้าแต่ขณะนั้นเองเมื่อเพื่อนสนิทของเขาก็มาถึงบ้านโจเลยบอกให้แบร์แม่เอเลี่ยนสาวหาอะไรใส่แล้วเขาก็ปิดประตูเดินออกมาจากห้องเมิร์ฟซื้อของกินและขนมมาฝากโจและตอนนั้นเองขณะที่เมิร์ฟกำลังจะบอกความลับอะไรบางอย่างกับโจแม่เอเลี่ยนสาวสุดสวยก็เดินออกมาจากห้องไอ้หนุ่มเมิร์ฟเห็นก็มองตาค้างบอกว่าเธอคือแบร์โอคอนเนอร์นี่นักแสดงสาวในดวงใจของผมโจก็พยายามบอกเมิร์ฟว่ามันไม่ใช่อย่างที่มึงคิดแล้วเขาก็เล่าความเป็นมาทุกอย่างให้เมิร์ฟฟังแล้วก็ขอให้เมิร์ฟนั้นกลับบ้านไปก่อนโจกลับเข้ามาในบ้านตอนนี้แม่เอเลี่ยนสาวกำลังสงสัยว่าอะไรอยู่ในกล่องคอนเฟลกโจเลยบอกว่านี่คืออาหารแล้วก็ลองเทให้เธอกินปรากฏว่าเธอคายทิ้งออกมาทั้งหมดโจเลยยื่นเรดบูลให้เธอดื่มบอกว่ายี่ห้อนี้ดีนะดื่มแล้วไม่ต้องเข้าคุกเอเลี่ยนสาวบอกจัดไปกระดกจนหมดป๋องเธอดื่มกระป๋องแรกเสร็จก็มีสีหน้าอารมณ์ดีแล้วก็พูดออกมาว่าเรดบูลดูเหมือนว่าแม่สาวเอเลี่ยนจะหลงรักเครื่องดื่มนี้ไปซะแล้วต่อมาแม่สาวเอเลี่ยนได้เดินเข้าไปที่ห้องนอนของโจและไปหยิบของสะสมบางอย่างของเขามาแม่เอเลี่ยนสาวเดินตรงออกมานอกบ้านและเปิดสวิตช์อุปกรณ์นั้นแต่ดูเหมือนว่ามันจะเสียโจพยายามถามว่าเธอกำลังทำอะไรแม่เอเลี่ยนสาวก็ได้แต่ตอบว่าบ้านโจเลยตัดสินใจว่าจะซ่อมอุปกรณ์นี้ดูสักครั้งเพื่อมันจะทำให้เธอนั้นได้กลับบ้านโจพาแบร์ขึ้นรถขับมาที่บ้านของชายคนหนึ่งเขามาหานักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งเพื่อที่จะขอให้เขานั้นช่วยซ่อมอุปกรณ์นี้เมื่อด็อกเตอร์คนนั้นได้สำรวจอุปกรณ์เขาก็ตื่นเต้นกับสิ่งของชิ้นนี้เป็นอย่างมากตัดไปที่ฟากของซูซานแฟนสาวของโจขณะที่เธอกำลังออกไปเที่ยวเล่นกับกลุ่มเพื่อนสาวเธอก็เกิดความระแวงว่าโจนั้นจะหนีออกไปเที่ยวเธอเลยชวนกลุ่มเพื่อนสาวของเธอกลับมาดูที่บ้านเมื่อเธอเข้ามาในบ้านก็พบว่ามีของกินกระจัดกระจายผ้าห่มและหมอนที่กองอยู่บนพื้นและที่สำคัญโจเองก็ไม่รู้หายตัวไปไหนซูซานโทรไปหาน้องชายของเธอเพื่อตามหาโจแต่ดูเหมือนเขาก็จะไม่รู้ว่าโจไปไหนจากนั้นซูซานก็โทร FaceTime ไปหาโจโจเลยโกหกว่าเขาออกมาหาซื้อขนมกินแล้วก็ได้ขอตัวรีบวางสายไปก่อนวางได้มีเสียงของเอเลี่ยนสาวลอดเข้าไปในสายซูซานเลยสงสัยว่าโจจะอยู่กับผู้หญิงคนอื่นแต่กลุ่มเพื่อนสาวก็บอกเธอว่าพวกเธอรู้จักโจดีโจไม่ใช่ผู้ชายเจ้าชู้ซูซานก็เลยสบายใจขึ้นแล้วก็ชวนเพื่อนสาวไปปาร์ตี้กันต่อทางฟากโจตอนนี้เขาขับรถมาหาเมิร์ฟเพื่อให้เพื่อนสนิทของเขาช่วยคิดว่าเขาจะทำยังไงดีถ้าไม่สามารถส่งแม่เอเลี่ยนสาวกลับดาวบ้านเกิดของเธอได้เมิร์ฟก็บอกว่ามึงก็เก็บไว้เลี้ยงดิโจบอกมึงจะบ้าเหรอเอเลี่ยนไม่ใช่หมาอีกอย่างฉันก็กำลังจะแต่งงานกับซูซานแล้วด้วยซูซานไม่มีทางยอมรับเรื่องนี้แน่ตอนนั้นเมิร์ฟก็หยิบมือถือของเขาขึ้นมาเซลฟี่โจเลยบอกว่านายถ่ายได้นะแต่อย่าให้คนอื่นเห็นตอนนั้นเองซูซานและกลุ่มเพื่อนสาวก็เดินทางมาถึงที่หน้าไนท์คลับแต่แล้วหนึ่งในเพื่อนของเธอก็เห็นอะไรบางอย่างในมือถือ ใช่แล้วไอ้เมิร์ฟมันโพสต์รูปลงไปในอินเทอร์เน็ตเพื่อนเธอก็ได้เอารูปให้ซูซานดูซูซานก็โมโหเป็นอย่างมากเพราะแม่เอเลี่ยนสาวนั้นสวมเสื้อผ้าของเธออยู่ซูซานก็ได้ให้เพื่อนเธอรีบพากลับมาที่บ้านแล้วก็ได้พบกับน้องชายของเธอที่ตามมาดูแม่เอเลี่ยนสาวหน้าตาเหมือนดาราดังขณะที่ทั้งหมดกำลังยืนอยู่ที่หน้าบ้านโจก็ค่อยๆขับรถเปิดประทุนของเขาที่มีแม่เอเลี่ยนสาวสุดสวยนอนหลับอยู่ที่เบาะหน้าขับผ่านหน้าบ้านไปอย่างช้าๆโจรู้ตัวว่าเขาชิบหายแล้วก็เลยขับรถต่อไปโจโมโหมากเลยขับรถกลับมาหาเมิร์ฟบอกว่าฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าให้ใครเห็นรูปนี้ตอนนี้ซูซานเห็นทุกอย่างหมดแล้วนายกำลังทำให้งานแต่งงานของฉันพังนายจงใจที่จะแกล้งฉันใช่หรือเปล่าจากนั้นเมิร์ฟก็ตัดสินใจบอกความลับที่เขาเก็บไว้มานานโจซูซานมีชู้เมิร์ฟบอกกับโจไปอย่างนั้นแต่ดูเหมือนโจที่กำลังอยู่ในอารมณ์โมโหจะหาว่าเพื่อนซี้ของเขานั้นพูดโกหกและก็ได้ไล่เมิร์ฟออกจากการเป็นพิธีกรรายการร่วมกันจากนั้นโจก็ขับรถออกไปซูซานก็ได้มาตามหาโจที่สตูดิโอและซูซานก็ได้มาพบกับเมิร์ฟซูซานก็ได้มาถามเมิร์ฟว่าทำไมคู่หมั้นของฉันจึงอยู่กับดาราสาวสวยอย่างแบร์โอคอนเนอร์เมิร์ฟก็ได้บอกกับซูซานว่าเธอไม่ต้องสนใจหรอกว่าโจรู้จักกับดาราสาวได้ยังไงแต่เธอจงรู้ไว้ว่าฉันรู้หมดแล้วว่าเธอแอบมีชู้มาตลอด9เดือนและฉันก็ได้บอกความจริงกับโจไปหมดแล้วซูซานก็โมโหมากและก็ได้จากไปทางฟากโจก็ได้พาแม่เอเลี่ยนสาวมาพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งขณะที่ทั้งคู่กำลังแช่น้ำอยู่ในอ่างจากุซี่ด็อกเตอร์ชาวญี่ปุ่นก็ได้โทรกลับมาหาโจบอกว่าเขานั้นสามารถซ่อมอุปกรณ์ได้แล้วให้พวกนายนั้นรีบเดินทางกลับมาที่นี่ตอนนั้นเองซูซานและกลุ่มเพื่อนที่อยู่ที่บ้านของโจก็ปรากฏว่ามีนักสืบจาก FBI มาที่บ้าน2คนเจ้าหน้าที่มาขอตรวจสอบดูที่สวนหลังบ้านและสอบถามซูซานเกี่ยวกับเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ตอนนั้นเองสเตซี่โปรดิวเซอร์รายการของโจก็ได้เดินเข้ามาในห้องนอนของโจแล้วก็ได้พบกับผ้าเช็ดตัวที่เต็มไปด้วยเมือกสีเขียวและเมื่อเธอมองไปที่ผนังห้องก็ได้พบกับโปสเตอร์หนังเรื่อง The Last Planet ที่มีรูปของดาราสาวแบร์โอคอนเนอร์อยู่ด้วยหลักฐานทั้งหมดที่เธอเจอบวกกับการที่เจ้าหน้าที่ FBI มาสืบถึงบ้านทำให้เธอสันนิษฐานได้ว่านี่อาจจะเป็นเอเลี่ยนจริงๆเธอจึงขอความช่วยเหลือจากน้องชายของซูซานตัดกลับมาที่ฟากของโจเขาเดินทางกลับมาถึงที่บ้านของด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ได้พยายามอธิบายการใช้อุปกรณ์และได้บอกให้โจนั้นรีบออกไปหาที่โล่งกว้างเพื่อที่สัญญาณจะส่งไปถึงอวกาศทางฟากของซูซานหลังจากที่เจ้าหน้าที่กลับไปเธอก็ได้บอกให้เพื่อนของเธอพาตามออกหาโจอีกครั้งแต่ตอนนี้เพื่อนของเธอรู้หมดแล้วว่าซูซานนอกใจโจพวกเธอจึงไล่ซูซานลงจากรถและทิ้งเธอไว้กลางทางทางฟากของสเตซี่โปรดิวเซอร์สาวก็เดินทางมาถึงบ้านของด็อกเตอร์ชาวญี่ปุ่นเพื่อตามหาโจแต่ก็ต้องพบว่าโจนั้นเดินทางออกไปแล้วโจมาอยู่ที่สนามเบสบอลแห่งหนึ่งตอนนั้นเองเขาก็เริ่มกดอุปกรณ์ให้ทำงานแบลแม่เอเลี่ยนสาวก็ได้มองที่อุปกรณ์นั้นมันทำงานได้อย่างปกติแต่สีหน้าเธอกลับเศร้าสร้อยแม่เอเลี่ยนสาวค่อยๆเดินเข้าไปหาโจและเธอก็ได้จูบบอกลาโจเป็นครั้งสุดท้ายแบลก็ได้เดินจากไปตอนนั้นเองก็มีลำแสงประหลาดสาดส่องลงมาที่ตัวเธอและร่างของเธอก็ค่อยๆเลือนหายไป แม่เอเลี่ยนสาวได้จากไปแล้ว โจกลับมาถึงบ้าน ก็ต้องพบว่าชีวิตของเขาตอนนี้นั้นยุ่งเหยิงไปหมด ตอนนั้นเองกริ่งหน้าบ้านก็ดังขึ้น โจเปิดประตูออกมาก็พบกับสเตซี่ สเตซี่ก็ได้พูดกับโจว่า ได้ข่าวว่าเธอไล่เมิร์ฟออกจากงาน โจก็บอกว่าใช่เขาพูดจาไร้สาระ แต่สเตซี่ก็บอกว่าสิ่งที่เมิร์ฟพูดนั้นเป็นความจริง ซูซานนั้นแอบนอกใจเธอมาตลอด 9 เดือน เพื่อนทุกคนนั้นรู้มาตลอด โจก็ถามสเตซี่ว่าทำไมเพิ่งมาบอกเขา สเตซี่ก็ยอมรับกับโจว่าจริงๆ แล้วฉันนั้นแอบหลงรักเธอมานานแล้วโจ ถ้าหากฉันเป็นคนทำงานแต่งของเธอพัง เราสองคนอาจจะไม่ได้คุยกันอีก โจหยุดคิดสักพักแล้วก็บอกว่าเขาเข้าใจแล้ว เขาจะไม่ไล่เมิร์ฟออก และโจก็ชวนสเตซี่เข้ามาในบ้าน หลายวันผ่านมา โจก็กลับมาจัดรายการของเขาคู่กับเมิร์ฟและได้เล่าเรื่องราวของเขาและแม่เอเลี่ยนสาวลงในรายการ บวกกับรูปถ่ายที่เมิร์ฟมีทำให้เกิดข่าวลือว่าโจนั้นเป็นแฟนใหม่ของแบรโอคอนเนอร์ดาราสาวสุดฮอตเช้าวันต่อมาที่บ้านของโจ กริ่งที่หน้าบ้านของโจก็ได้ดังขึ้น และคนที่เดินออกไปเปิดประตูก็คือสเตซี่ ดูเหมือนว่าตอนนี้สเตซี่และโจจะเป็นแฟนกัน และเมื่อสเตซี่เปิดประตูออกมาก็พบกับแบรโอคอนเนอร์นักแสดงสาวตัวจริงเสียงจริง ที่มาตามหาโจเพราะข่าวลือที่หลุดออกไป แล้วหนังก็จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง My Alien Girlfriend หนังน่ารักดูสบายๆ ไม่มีอะไรซับซ้อน ชมความน่ารักของแม่เอเลี่ยนสาวกันตลอดทั้งเรื่องสำหรับภาพยนตร์เรื่อง My Alien Girlfriend ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี 2019 ได้คะแนนจากเว็บไซต์ IMDB ไปถึง 5.2 คะแนน ก่อนจากการลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยสิครับว่า ถ้าหากเหตุการณ์แบบในหนังเรื่องนี้เกิดขึ้นกับคุณ คุณอยากให้เอเลี่ยนตัวนั้นแปลงเป็นใคร ลองจินตนาการและคอมเมนต์บอกผมด้านล่างเลยนะครับ และถ้าหากใครอยากดูสปอยหนังเรื่องต่อไปก่อนใคร ก็อย่าลืมไปติดตามกันได้ใน Facebook Page GU Channel ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้เลยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ